ถ้าเราอยู่ในสมัยพุทธกาลนี่นะ เราจะเจอคำทักทายตรงนี้เนาะ สรีระยันตัง จตุจักกังนวทวารัง คมนียังอวุโสยาปนียังอวุโส สรีระยนต์อันมีจักสี อริยบทสี่มีทวารเก้า ก็นั่งนอนยืนเดินนี่นะทวารทั้งเก้า ทำไม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องทักทายพระสาวกอย่างนี้ สาวกก็ไปทักทายกันเองเจอกันก็ทักทายกันอย่างนี้นะ ก็เพราะว่าชีวิตเป็นทุกข์ ชีวิตประกอบด้วยกายและใจ กายบวกใจ ทุกข์ประจำตัวเราตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยกระทั่งเข้านอนเนี่ย เรามีทุกข์อะไรบ้าง เอาทุกข์ประจำตัวนี่เป็นไง ทุกข์ที่จรมาเนี่ยนะจากข้างนอกนะ อะไรบ้างไปคิดดูนะ ไม่คิดแล้วก็นึกไม่ออก แล้วเราจะเข้าใจประโยคนี้เนี่ย จักสีอริยบทสี่นั่งนอนยืนเดินพอทนไหวไหม ตอนยังแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าอยู่เนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีความรู้สึก แม้ยังแข็งแรงดีอยู่ไปดูทวารทั้งเก้า จะได้รู้ว่าเกิดมาทำไมนี่นะ และอะไรคือเป้าหมายของชีวิต จะได้ทำได้ถูกหลักวิชา ถ้าไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่อยากจะพ้นทุกข์เพราะมันไม่เบื่อหน่าย ไม่จะให้มองโลกในแง่ร้าย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ดีซะอย่างเดียว ให้มองโลกในแง่ของความเป็นจริง เพราะจริงๆโลกมันก็อย่างเงี้ย คือชีวิตเป็นทุกข์ มี ทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ลดลงอะไรต่างๆเนี่ยสุขยังไม่เคยเจอเลย เจอแต่เพลินเพลิน เพลินเพลินเพลียอย่างนี้นะ เพราะว่าไปหาผิดที่ ไปถ้าพอไปเห็นทุกข์งี้มันก็จะได้ไปหา ที่ ที่ถูก เรามาอยู่ตรงไหน เราจะไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรอย่างงี้ไงที่ถามอย่างเงี้ย จะได้ดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากทุกข์ได้